สวัสดีค่ะปุ๊กนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นสินค้าใหม่นะคะ เป็นเป้รุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้านะคะ เหมาะกับการเดินทางสวยๆมากเลย แต่งตัวสวยๆ เดินทางไปเที่ยว ชมบรรยากาศสวยๆ ถ่ายรูปสวยๆนะคะ รุ่นนี้ใช้ดีแน่นอนค่ะ Errez นะคะ เพราะว่ามีสายบุฟองนะคะ ไว้สำหรับท่านที่ชอบในแนวสายบุฟอง ไว้ รับแรงการกดทับนะคะ ถ้าเกิดเราเดินทางไกลเดินทางหนักๆ ใส่ของเยอะๆ เดินทางแบบ adventure เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมาะมากในรุ่น Errez ที่จะนำไปใช้นะคะ เพราะว่าสวยหรูด้วย เหมาะกับผู้หญิงมาก เป็นเป้ที่สำหรับผู้หญิงจริงๆอ่ะ รุ่นเนี้ยแนะนำเลยนะคะ สวยมากๆจริงๆ เดี๋ยวปุ๊กให้ดูหน้าตาก็ชัดๆนะคะ นี่คือ Errez นะคะ ในสีมอคค่าบาว จะเห็นว่าปุ๊กใส่ด้านข้างใส่ร่มแล้วก็ใส่ขวดน้ำไว้สำหรับเตรียมเดินทางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้สวยมากจริงๆค่ะ ละมุนมาก เรามาดูขนาดของ Errez กันนะคะ มีความกว้าง ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ สูง สามสิบเจ็ด เซน แล้วฐานเนี่ย สิบเอ็ด เซนนะคะ ฐานเนี่ยนิ่มมากเพราะว่าบุฟองไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กให้ดู ขออนุญาตเอา ร่มกับน้ำออกก่อนนะคะ ฐานเนี่ยตรงก้นเนี่ยบุฟองไว้นะคะ นิ่มมาก ไม่ทราบว่าจะเห็นถึงความหนานุ่มของเขาไหมนะคะ ตรงก้นกระเป๋าเนี่ย แล้วก็เย็บมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยที่บุฟองนิ่มไว้นะคะ ไว้ใส่ของจุน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ และนิ่มด้วยแบบนี้นะคะ นี่คือสีมอคค่าบาวในรุ่น Errez นะคะ ศูนย์เจ็ดสามสอง ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัดด้วยขอบหนังวัวแท้ทั้งใบนะคะ ปุ๊กอยากให้เห็นลายหนังชัดๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ นี่คือหนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเนื้อผ้านะคะ ผ้าไนล่อนพรีเมียมโพลีเอสเตอร์นะคะ ทำให้กระเป๋ารุ่น Errez นี้น้ำหนักเบามาก หกร้อย กรัมเท่านั้นค่ะ เบามากเลยใช่ไหมคะ เพราะเขาผลิตจากผ้าไนล่อนพรีเมียมโพลีเอสเตอร์นะคะ ที่มีความเหนียวทนทานและสามารถกันน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หมายความว่าเม็ดหยดน้ำละอองฝนละอองน้ำนะคะ ตกหล่นบนตกหล่นผิวสัมผัสนี้นะคะ ก็จะกองไหลรวมกันเป็นเม็ด แล้วเป็นหยดน้ำไหลลงไปแบบนี้นะคะ เราก็สะบัดสะบัดแล้วจัดเก็บเช็ดให้แห้งอีกทีนึง จัดเก็บลงถุงผ้าแบบนี้นะคะ ที่ปุ๊กจะมีให้คู่ไปอยู่แล้วนะคะ ในรุ่น Errez นะคะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วเราก็จัดเก็บลงถุงผ้าลดโลกร้อนแบบนี้ หรือว่าจะนำมาใช้งาน เป็นใบที่สองอีกทีหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้มีสี่สีนะคะ เรามาดูช่องการใช้งานของ Errez กันก่อนนะคะ ว่ามีช่องการใช้งานจุยังไง มีทั้งหมด เก้า ช่องการใช้งานนะคะ เริ่มตั้งแต่ซิปช่องด้านหน้า เดี๋ยวปุ๊กให้ดูอะไหล่ก่อนว่าเป็นอะไหล่พรีเมียม เอ เอ สีทองอ่อนสวยมาก สวยหรูมาก หวานมาก แล้วก็ดูแบบ คือใช้คุ้ม จะดูลุยก็คือมันดูแบบด้านหลังแบบนี้เนาะที่เราทำไว้ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการเดินทางแบบหนักๆทั้งวันนะคะ หนักๆทั้งวันแล้วกะว่าจะใส่ของแบบเยอะๆหนักๆเลยเนี่ย Errez เหมาะมาก แล้วข้างหน้ายังคงความเป็นผู้หญิงที่สวยหรูดูดีไว้อยู่นะคะ สวยมากจริงๆ เห็นไหมคะ หน้าตาดูสวยงาม สวยหรูมาก เหมาะกับเป็นกระเป๋าเป้ผู้หญิงจริงๆนะคะ มาช่องด้านหน้า หูซิปรูดลื่นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไหล่พรีเมียม เอ เอ นะคะ เปิดมา ช่องด้านหน้ากว้างใหญ่แบบนี้เลย ใส่ของได้เยอะเลย ใส่เอกสารการเดินทาง พาสปอร์ต boarding pass ใส่ทุกอย่างได้เยอะได้จุเลยนะคะ ดูความ หนา เห็นไหมคะ ดูความมี volume ความหนาของช่องการใช้งานนะคะ นี่คือซับในนะคะ ในทอพิเซแบบเฉียงนะคะ สีเทาอ่อน สีเทานะคะ แบบมันเฉียงนะคะ แบบนี้ หนึ่งช่องแล้ว นี่คือช่องที่สองนะคะ สามารถใส่การ์ดนะคะ บัตรเครดิตหรือว่าอะไรเราเนี่ยไว้ตรงนี้ก่อนได้ก่อนที่เราจะเก็บลงกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่ทีนึงนะคะ พักไว้ตรงนี้ได้นะคะ หรือเป็นบัตรรถไฟฟ้าแบบนี้เราใส่ช่องนี้ได้เลยค่ะ สวยมาก แล้วก็มาช่องด้านในนะคะ เป็นซิปซ่อนแบบนี้ เป็นซิปซ่อนนะคะ รูดลื่นมาก เปิดมาปากกว้างใหญ่เป็นทรงมากค่ะ นี่คือช่องที่สาม กว้างใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วช่องที่สี่อยู่นี่ ช่องที่ห้านะคะ ช่องที่หก ช่องที่หกก็เป็นซิปนะคะ ไว้จัดเก็บของที่กลัวตกหล่นอีกทีหนึ่ง บอกแล้วนะคะ คือตัว Errez น่ะ เขาถ้าเกิดได้ไปลูกค้ารู้สึกว่ามันมีความนุ่ม หนานุ่มแบบว่าดูสัมผัสดูแบบว่าดูละมุนแล้วก็ดูมีมิติมากนะคะ ดูมี volume แล้วก็เป็นทรงกระเป๋ามากๆ ช่องที่หกแล้วนะคะ นี่คือช่องที่เจ็ด เป็นซิปซ่อนแบบนี้นะคะ ไว้สอด ไว้ใส่มือถือหรือว่าอะไรที่เนี่ยแนบลำตัวเราที่เวลาเราจะใช้งานได้ง่ายๆนะคะ ช่องที่แปดเป็นกระเป๋าคู่ข้างแบบนี้ที่เมื่อกี้ปุ๊กเสียบร่มกับน้ำไว้แล้วนะคะ แปดแล้วเก้านะคะ เก้าช่องการใช้งานทั้งหมดของรุ่น Errez นะคะ เดี๋ยวปุ๊กขอรูดซิปปิดเก็บก่อน คุณสมบัติเยอะมากเลย แล้วเป้ผ้าแบบหนานุ่มมากนะคะ เย็บแบบมี volume เย็บแบบหนานุ่ม พองแบบนี้เลยค่ะ ดูดีมาก เป็นเป้ที่แนบลำตัวเรานะคะ เป้แล้วแนบลำตัวแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ขนาดกำลังดีนะคะ เพราะว่าปุ๊กสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองก็ไม่ได้ดูใหญ่กว่าตัวปุ๊กเกินไปนะคะ มีหูจับหูถือนะคะ ที่เย็บหนังวัวแท้ไว้ให้จับถือไว้อย่างคงทนแบบนี้ แล้วสวยงามหรูหรามากเลยค่ะ ในทุกขอบมุมที่ตัดหนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ Errez นะคะ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พร้อมถุงผ้าฟรีนะคะ ถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะ ที่แถมฟรีไปให้คู่จัดเก็บกันนะคะ นี่คือสีมอคค่าบราวน์นะคะ ในรุ่น Errez สวยมากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูสีถัดไปนะคะ รุ่นนี้ผลิตมาสี่สีเท่านั้นนะคะ เรามาดูสีที่สองนะคะ คือสี Onyx Black นะคะ Onyx Black เป็นดำ สีดำที่สวยหรูเงามากเลยอ่ะ เนื้อผ้ามันเงานะคะ ในเนื้อผ้าไนล่อน Premium แบบนี้นะคะ เขามีความมันเงาแล้วเหนียวทนทานนะคะ ใช้งานได้ดีมากเลยอ่ะ สวยมากใช่ไหมคะ ดูหรูมากเลย ขับมากเลยอ่ะ ขับกับสีผิว ขับกับชุดมากในสี Onyx Black สีดำมันเงาแบบนี้นะคะ นี่คือใส่ของไว้จุเต็มๆแบบนี้นะคะ ตัวก้นกระเป๋าไม่ต้องกลัวว่าจะห้อยย้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเย็บบุฟองอยู่บุเนี่ยความนุ่มไว้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แบบนี้เลย อะไหล่สีทอง เอ เอ นี่เข้ากับสี Onyx Black ได้ดีมาก นี่กระเป๋าข้างคู่หน้านะคะ นี่เป้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวปุ๊กเป้ให้ดู แบบนี้นะคะ สวยมาก เห็นชัดไหมคะ นี่คือสี Onyx Black ในรุ่น Errez สวยมาก สวยมากจริงๆ หน้าตาดูแบบดูสวยดูหวานมาก เหมาะกับเป้ผู้หญิงมากนะคะ ผมให้ดูสีชัดๆนะคะ ท่านไหนที่มองหากระเป๋ากำลังจะเตรียมเดินทางนะคะ ในเดือนใกล้ๆที่จะมาถึงนี้ ต้องการจะท่องเที่ยวและเดินทางนะคะ โอ Onyx Black ในสีดำนี้นะคะ สวยมากนะคะ ในรุ่น Errez นะคะ Errez ใช้งานได้ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าหัวซิปเนี่ย ปุ๊กลืมโชว์ไปนะ หัวซิปอะสองหัวนะคะ รูดได้ทั้งสองช่องทางสองทางนะคะ จะรูดทางไหนก็ได้นะคะ จัดเก็บได้ง่ายแบบนี้ นุ่มด้วย นุ่มบ่าด้วย เพราะบุฟองไว้แล้วนะคะ เรามาดูสีถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ Navy Blue สี Navy Blue สวยมากๆ สี Navy Blue จะเป็นสีที่หมดเร็วมากๆเลยค่ะ แล้วทำมาอยู่ในรุ่นของ Errez ที่ตัดด้วยอะไหล่ Premium สีทองอ่อนสวยงามมากเลย หรูหรามากนะคะ มันเงาสวยมาก นี่คือ Errez นะคะ ในสี Navy Blue เดี๋ยวปุ๊กขอให้ดูหนังลายหนังชัดๆ สวยงามแบบนี้นะคะ ดูด้านหลังนะคะ เห็นบุฟองสวยงาม สวยมากเลยอ่ะ เย็บสวยมากนะคะ หรูมาก แบบนี้นะคะ ปรับระดับได้ง่ายมากนะคะ แบบนี้ Navy Blue สวยจริงๆ หรูใช่ไหมคะ ดูมีเสน่ห์เวลาใช้สีเนี้ย ใส่กับเสื้อผ้าถ้าเราใส่ในโทนอะไรก็เนี่ย Navy Blue สวยมาก ยิ่งถ้าเกิดใส่พวกโทนสีดำสีเทาอยู่แล้วอะ นี่ปุ๊กไม่ได้ปรับสายลงมาหน่อยนะคะ แบบนี้ เป้ข้างเดียว หยิบใช้งานนะคะ หยิบของที่อยู่แนบลำตัวแบบนี้ใช้งานง่ายมากนะคะ แล้วก็หยิบของที่อยู่ทางด้านนี้ จ่ายเงินก่อน เหน็บไว้ตรงนี้ สตางค์เราเวลาเที่ยวต้องเหน็บไว้หลายๆที่นะคะ จะได้ปลอดภัย เห็นไหมคะ หยิบใช้งานง่าย โอ้โห สี navy blue สวยมากๆ ถ้าใครแต่งในโทนประมาณมีสีดำเป็นหลักแบบนี้อยู่แล้วนะคะ สวยมากค่ะ นี่คือสี navy blue ในรุ่น Errez ค่ะ โอเคนะคะ เรามาสีถัดไปเลยค่ะ มีสี่สีเท่านั้นนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ สี Garnet Red ค่ะ เป็นแดงที่หรูดูดีมากๆ เป็นแดงไม่แจ๊ด เป็นแดงไม่แป๊ดนะคะ เป็นแดงไวน์นะคะ สวยมาก เป็นแดงที่หรูมากๆ พกเป้ให้ดู ขอเป้ด้านหน้า สวยมากใช่ไหมคะ หน้าตา หน้าตา Errez คือแบบเหมาะกับผู้หญิงมากๆ สวยมากเลยอะ ดูหรูมากเลย แบบนี้นะคะ เวลาไปเที่ยวแบบสวยแจ่มมากเลย สีแดงต้องสีแดงเลย เวลาถ่ายรูปออกมาสวยๆเนี่ยค่ะ สว่างสดใสเหมาะกับวิว ภาพด้านหลังบรรยากาศอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ต้อง Garnet Red นะคะ สวยมากเลยอะ Errez เหมาะกับไปเที่ยวในเดือนที่กำลังจะมาถึงนะคะ ทั้งเดือนเมษาเดือนมีนาใครมีแผนตั้งแต่ปลายเดือนมีนามองหาเป้สวยๆไว้อย่าลืม Errez นะคะ ห้ามพลาดนะคะ เพราะเป็นสินค้าใหม่ สินค้าใหม่ปุ๊กยังผลิตมาไม่เยอะนะคะ สินค้าก็จะมีจำนวนจำกัดนิดนึง ตามนี้นะคะ นี่คือการ Garnet Red แล้วมาสี Mocha Brown เมื่อกี้ปุ๊กโชว์ขนาดด้านในไปแล้วนะคะ นี่สี Mocha Brown ใน ในภาพที่จุของไว้ให้ดูนะคะ ว่าตุงๆแบบนี้ ก้นไม่ห้อยไม่ย้วย นุ่มเบา ผิวสัมผัสนุ่มมือมากนะคะ เพราะว่าแทบจะนุ่มนิ่มจังเลย ตั้งแต่สายก้นกระเป๋า นี่คือสี Mocha Brown นะคะ สวยหรู Mocha Brown เนี่ยเขาสวยดูดีหรูมากเลยก็ละมุนมากเป็นสีที่พี่ๆจะชอบมากเหมือนกันนะคะ เพราะใช้ดี สีโทน สีโทนทึบประมาณนี้นะคะ Mocha Brown Onyx Black อะไรประมาณนี้ สองสีนี้คือขายดีคู่ขี้กันมาเลยแล้ว Navy Blue ไม่เคยแพ้ค่ะ ขายดีเช่นกันนะคะ เป็นสามสีที่หมดเร็วมาก ถ้าต้องการสีสว่าง สีดูสดใส แล้วดูมีเสน่ห์ขึ้นมาหน่อย เพื่อความหรูนะคะ ก็เป็น Garnet Red ประมาณนี้นะคะ นี่คือรุ่น Errez นะคะ ในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่สี Mocha Brown นะคะ ก็สนใจสีไหนนะคะ ก็บอกพี่ๆ แอดมินใน inbox นะคะ หรือ Line at at candy flower ได้นะคะ วันนี้ปุ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ